เอ้ย ดูสีก็รู้ว่าอร่อย
คักแน่บ่ ฝีมือกัน ยำบักหุ่งขอเด้อ บ่แม่นตำ
นี่แล้วแซ่บเส้นน้อยๆ แล้วแซ่บ
ว้าย ได้ เออ ไป
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้พี่ลีกับพี่ปิ่งมาอีกแล้ว ทั้งพี่ปิ่งทั้งอ้ายปิ่งนะ เอิ้นไปโลด
ได้หยัง
ตำบักหุ่ง ทอดไส้กรอกหมู แล้วก็ส้มใหญ่ยังอันนึงจ้า เอามาให้เราซิมนำ มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน
บ่ต้องพิธีรีตองละ หิว
ผักขาลีอยู่นี่เด้อ
โอ้ย ผ่าน <laughs> ซิมตำบักหุ่งกันละ ย่ำเส้นน้อยๆ มันจะแซ่บ
โอ้ย แซ่บอยู่แล้ว เหลืองใหญ่วัน
โคตรแซ่บ
เผ็ดเด้อ เพิ่นยังมีไส้กรอกกัน หอนอะ ระวังเสียกฟัง
อากาศจังซี่นี่ไส้กรอกอีสานข้าวเหนียวนี่บอกเลยว่ากินได้ซุมื้อ
สุดยอดเลยพี่น้อง
ไส้กรอกอีสานเนี่ย โอ้โห
แซ่บปะ เจ้านี่เด็ดจ้ะ พี่ลี่กินดูละ
เด็ดจริง เด็ดจริง เปรี้ยวนิด นิด เปรี้ยวนิดเดียว อร่อยอะ
กินเลย จัดเต็ม มาเด้อพี่น้อง หาแนวมากินซุมกันจ้ะ กินหลายคนจังแซ่บ หาบ่ได้ผักขา ตำบักหุ่ง ผัก ก็พริกใส่ กะหล่ำ เอาบ่ ผักก็มีเด้อ มีหม่องว่าง
โอ้ เดี๋ยวอาหาร
คักบ่
ครับ เอาไปเลย
แซ่บกูมื้อ
โอ้ย มักแต่ไส้กรอกนี่แหละ
แซ่บอีหลี
กินได้ซุมื้อ บอกเลย
ห่อละ 10 บาท โคตรคุ้มเลย
อาหารอีสานนี่ ไส้กรอกอีสานนี่ ยิ่งอากาศหนาวแซ่บ
แกงไม่ดอก ซิมส้มด้วย ถึงไหน ว่าพี่ลีกินแล้วแซ่บๆ มาแล้วซิมนำ
ลืม พอดี เป็น
ไหนอะ เสือหิวพี่น้อง 4 โมงเช้าจ้ะ นี่ก็พ่อค่ะ นี่ก็แม่ค่ะ เฮ็ดเวียกได้จั่งได้กินข้าวแล้ว ส้มเนื้อแซ่บเด้ มันคือหม่ำนะ ส้มใหญ่พี่น้อง พี่ลีกินส้มใหญ่ ว้าย คำใหญ่แท้ เป็นคักแล้ว เป็นก้อนว่างอีก งามอยู่เนี่ย ผัก มุบมับมุบมับพี่น้องเอ้ย ปานตีมวย
มักอยู่ไส้กรอกอีสานเนี่ย ซุมื้อก็ได้ บอกเลย
เจอเจ้าแซ่บเด้ คันบ่แซ่บนี่กะเทื่อเดียว เจ้านี่กินนำลาว โอ้ โดนแล้ว ตะกี้มาปิ้งขายอยู่หน้าบ้าน
ปกติต้องขี่ไปซื้อหนองคายยังแซ่บ ไส้กรอก
แม่ถ้วน ผัวกับเมียปิ้งขายซอยกันตะกี้
ว่า
มาขายตลาดพี่อุ๋ย ไปขายมื้อละ หลักสิบไม้น่ะ
อ๋อ
ก็เลยย้ายหนี
ขายบุหรี่อะ
ก็เลยย้ายทั้งที่แซ่บเด้ คนบ่กล้าลองมั้ง ก็เลยย้ายไปอยู่เมืองทอง มื้อละ 300 ไม้
ฮู้แล้ว ขายยามมื้อแลงทางหน้า
แม่น หน้าธนาคาร แล้วก็มีคนน่ะสั่งพร้อม
โอ้
ทางออนไลน์พร้อม
อ๋อ ขี่ไปกินดูอยู่ เมื่อวานก็กิน
ของเขามันจะปิ้งนะ ของเขาทอด เขาจะปิ้งแฮมๆ ปิ้งเป็นพร้อมนะ ผัวกับเมีย
ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ฮู้แล้วบัดนี้
เรื่องมาซื้อข้าวไปนึ่งขาย
มาซื้อทุกมื้อป่ะ อ๋อ
ทุกวันแหละ นอกจากว่าจะหยุดร้านหรือว่าพี่น้องมาให้ ช่วงหนึ่งหายไป พี่น้องเขาก็ฝาก
แซ่บคักพี่น้อง เบิดติ๊บเลย มื้อเนี่ย อ๋อ จะบอกเลยว่าไส้กรอกนี่มักอีหลี
โอ้ย
กินได้ทุกมื้อ ไส้กรอกอีสานนี่
เอาปะ คำหนึ่ง
อ๋อ
มันแซ่บนะมันละ เจ้านี่แซ่บจ้ะ แต่กี้มาขายอยู่นี่บ่ค่อยได้ขายเนาะ มีซื้อกินดุ 10 บาท
สั่งเขาอะ
ดิบก็ 10 ปิ้งขายก็ 10 พอซื้อบ่ ใหญ่เด้
ว่า
ปกติกินไส้กรอกแซ่บปกติหนองคายจ้ะ ไส้กรอกแม่ถ้วน แซ่บหลาย อันนี้อยู่บ้านเฮาว่า แกสั่งมาจากเมืองพลมั้ง เห็นแกติดป้ายไหมว่าไส้กรอกเมืองพล
เอาบ่
ส้มก็แซ่บ 30 บาท คุ้มปะ ส้ม
คุ้ม
เนาะ
ไม่ต้องยอมกิน
คนหลาย คือ 10 บาทจะมีแปะๆ นะ ยังแปะๆ แรก พอตั้ง 30 ปุ๊บ แม่ค้างง สับสน ให้เขาได้ปะ ได้หลายซ้ำ จะแซ่บอยู่วะส้ม
นะ เขาเบิดกระหม่อง ไปแล้ว
ไปตัวห่อ ไปแล้วพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ